สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววิถีสตอรี่นะคะ อีกแล้วนะคะเนี่ย เราจะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ <coughs> ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหู <laughs> ก็ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจัง <coughs> บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวยุพินอยู่สกลนคร <laughs> น้องว่าพี่มาเจอคนงาม คนงามน้องสิว่าบ่หนอ โอ้ยละว่าเป็นบุญของน้อง มาพบพี่ที่รักน้องจริง <laughs> บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่พินอยู่สกลนคร ลัน ลืมนานแล้วไม่แน่แน่วเลยนะ เขาล้อเราลืม เขาลืมเราก็ เฝ้าคอยงอ <laughs> เอ้า ทำไมมีเสียงหมอลำด้วยบัดนี้ โอ้ยน้องพี่น้อง เออ ไปก่อนนะ สิพ่อดอกซ้อนไปสอนอีแม่นาง ต่างลางส่งกลางไว้ใน ขออนุญาตลงไลน์นะคะ มีเสียงเพลง <laughs> จบคลิปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ